ว้าวนี่มันโถส้วมที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่บันนี่เคยเห็นเลยแหละบันนี่ขอ เข้าไปสำรวจหน่อยดีกว่า ว้าวมันเข้ามาแล้ว
โอ้โอ้ โอ้เย้ยเย้ยมันเห็นเรา
มันเห็นเรา
เย้ยเย้ยเย้ยมัน
มันเห็นเราว่า
เห็นเราแล้ว
บันนี่โดนจัดการ
โอ้เชคก็โดนจัดการ
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ shygal Bunny เดือนละ 1 ตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag #MindandNat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
ชายก็จะหาของไปทำมาสคอตที่ไหนดีน่ะ เย็นนี้เขาจะมีงาน Skibidi Toilet น่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันกำลังบูมมากเลย ทุกคนจะต้องแต่งคอสเพลย์แล้วก็ไปร่วมงาน Skibidi Toilet Day น่ะ ชายก็ตื่นเต้นแต่ว่าชายก็ยังไม่รู้เลยว่าชายก็จะทำอะไรดีน่ะ ชายก็จะคอสเพลย์เป็นอะไรดีน่ะ คอสเพลย์เป็นตัวเองเหรอโอ้มันก็ไม่ดีน่ะ เดี๋ยวลองไปดูของข้างล่างดูก่อนนะทุกคนว่าชายก็จะเอามาทำอะไรเป็นแต่งคอสเพลย์ได้บ้าง เอ๊ะไม่มีเลยนะของไม่มีแบบนี้ทำไงดีเนี่ย โอ้ยจะทันเวลาไหมน่ะ เฮ้ยทำไงดีทำไงดี คิดไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่ออก อุ๊ปส์ เอ๊ ชายก็ว่าชายก็มีไอเดียอะไรดีๆแล้วแหละทุกคน ไอ้เจ้า Skibidi Toilet มันเป็นตัวคนอยู่ในชักโครกใช่ไหม งั้นชายเกิลน่ะจะคอสเพลย์ตัวเองเป็นไอ้เจ้า Skibidi Toilet เลยชายก็จะโผล่จากชักโครกตรงนี้แบบนี้ <laughs> งั้นก่อนอื่นชายก็ไปหาชักโครกที่ใช้ได้ โอ้ชักโครกมันดูผ่านการใช้งานมาแล้วนะโถส้วม เอ๊ะหรือว่าชายก็จะต้องโมมันขึ้นมาเองนะ เอ๊ะ งั้นชายก็ว่าไปหาอันที่สะอาดสะอาดถ้าหาอันที่สะอาดสะอาดเหรอ น่าจะไม่มีนะมันน่าจะต้องจ่ายเงินเยอะ งั้นชายก็ว่าชายก็ทำเองเลยดีกว่า แล้วก็เอาตัวชายเกิลเข้าไปอยู่ใน Skibidi Toilet นะกลายเป็น shygal toilet เท่าโอ้ชายเกิลว่ามันเจ๋งดีนะ shygal toilet <laughs> ต้องไม่มีใครทำไอเดียแบบนี้แน่ๆเลย ก่อนอื่นไปหาอุปกรณ์มาทำก่อนดีกว่า ไปดูตรง ถังขยะก่อนละกันนะ <laughs> แค่คิดก็สนุกแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้ว
คิมินาตะคิมาคิมา
เอ๊ะเหมือนเสียงบันนี่เลยอย่าบอกนะว่าบันนี่คิดเหมือนชายเกิลนะมาหาของตรงนี้มาทำมาสคอต
คิมิคิมิ คิมิโนโตะ คิมิโนโตะคิมิโนโตะอะไรเดี๋ยวได้ยินเสียง
ไม่มีทางหรอกเพราะว่าชายเกิลจะหาก่อน
มันมีคนจะมาแย่งอะไรสักอย่างจากบันนี่ไป เฮ้ย ดูใกล้ๆสิ
โอ้
เฮ้ยจะมา
เอ๊ะ เหมือนเสียงบันนี่เลยนะเอ๊ะ
คนเห็น แอบ
เสียงบันนี่หรือเปล่าเอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา
ชายเกิลต้องมาแย่งของจากกองขยะของบันนี่แน่เลย
ชายก็รีบหาก่อนที่มีคนมาเอาไปมาแย่งไอเดียของชายเกิล
ซ่อนไว้ตรงนั้นนี่เอง
ชายเกิลจะทำ Skibidi toilet ไม่ใช่จะทำ shygal toilet ไม่มีใครรู้ไอเดียแบบ
ว้า ว โอ้ชายเกิลคิดแผนก่อการร้ายอีกแล้วนะเอ๊ะนั่นมันด็อกเตอร์เนี่ยนั่นชายเกิลทำอะไรนะ
เอาไปทำมาสคอต
โถส้วมเหรอ
very good shygal toilet อันนี้แหละพอใช้ได้อย่างน้อยมันก็สเปรย์ใช้ก็คุมไม่ค่อยได้อย่างน้อยมันก็ ไม่สกปรกเท่าโถส้วมน่ะงั้นฉันก็ไปเอา อ่างล้างหน้าพวกนี้ไปโมดีกว่านะทุกคนคิดว่ายังไงนะฉันก็ว่าน่าจะ work ค่ะต้องไม่มีใครทำซ้ำฉันก็แน่นอน
เห็น อย่างแล้ว
งาน skibidi
วับ
จะบอกว่าจะ
Skibidi toilet บันนี่ต้องเป็นคนทำคนแรก
ใจ ไม่งานมาสคอตนี้ฉันก็จะต้องปังที่สุดเธอนี่มันขโมยไอเดีย
เงี้ยว เฮือฮาในที่สุด
ชายเกิดทำเสร็จแล้ว
โว้ ได้ยินว่าชายเกิลทำเสร็จแล้วแต่บันนี่ก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน
ฮ่า ฉันก็จะไปเปิดเผยโฉมให้ทุกคนได้ดูรวมถึงบันนี่ด้วย เฮิบเฮิบเฮิบเฮิ
ยังไงก็สู้บันนี่ไม่ได้หรอก
บ
เปิดประต
มาแลู้
ทำทะระดำทำแถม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 
ว
เงา ส้วมบิน
ว้าวนี่
ฉันก็เธอจะสู้ฉันได้เหรอดูส้วมบิน
โอ
เงา
้
ไงล่ะส้วมติดไอพ่น ว้าว
ว้า
ตุ่ม
วแอบเท่เหมือนกันนั้นเนี่ยมาดูของฉันส
ว้าวชายิเกิลหน้าตาเธอไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะ
ก็เป็น Skibidi toilet อะแต่นี่เป็น shygal toilet อะไม่ได้หรอ
โอ้ ก็ได้อยู่นะชายเกิลมันก็โอเคนะ
ของใครสวยกว่ากันทุกคนโหวตหน่อยมาสคอตใคร
นี่บันนี่สามารถชักส้วมได้ด้วยไอ้โชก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 ชายเกิลเธอชักได้ไหม
ชักส้วมมาชักโครกอ๋ออย่างนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าชักโครกอะ
ถูกต้องมันต้องดึงก่อนนะถึงจะชักงะแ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 งะเงี้ยว
เฮ้ยของชายก็ออกจะเท่ถ้าคิดว่าของชายก็เจ๋งกว่ากดหนึ่งคิดว่าของบันนี่เจ๋งกว่ากดสอง
ว้าว ของบันนี่เจ๋งกว่ากด 2 เดี๋ยวทุกคนต้องเห็นตัวเต็มของบันนี่เป็นไง <laughs> ลอยได้ด้วยเงี้ยว
ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นบันนี่ถ้าทุกคนโหวตกันแล้วนะเราก็ไปร่วม
งาน Skibidi กันเลยดีกว่า
เย่ Toilet Day
ว้าว โอ้ชายเกิลเธอโถส้วมเธอใหญ่เกินไปนะ
ทำไมเล่า
เอาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกโอ้นี่มันงาน Skibidi แต่ทุกคนไม่มาเลยแฮะสงสัยก็ไม่รู้จัก Skibidi แน่เลยโอ้ นี่มันโถส้วมที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่บันนี่เคยเห็นเลยแหละ
โอ้ก็นี่มันงาน Skibidi Toilet Day ยังไงเล่ามันจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ได้ยังไงกันเชิบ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 
เท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงอะมงเท่งมงเท่งมงเท่งมง
เชิบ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 
แต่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 
บันนี่ฉันว่าเพลงเธอน่ะ ไม่ค่อยจะเข้ากับอันนี้เลยนะอยู่ดีมันไปโผล่ที่เพลงกองยาวเพลงสามชาติได้ยังไงกันน่ะ
อ้าวก็ มันก็น่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่า Skibidi ปั๊บปั๊บโจ๊ะโจ๊ะแต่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 
เอาจริงมันก็พอได้อยู่นะไปด้วยกันได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
แต่เถอะชายเกิลโอ้รถไฟมาด้วยแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีคนเข้างานเพิ่มขึ้นชายเกิล
ใช่
ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะจับแตะต้องโถส้วมยักษ์ไม่ได้บันนี่ขอ เข้าไปสำรวจหน่อยดีกว่าเพราะเดี๋ยวคนจะเยอะแล้วบันนี่จะไม่เห็นนะโอ้โห ข้างในนี่เป็นโถส้วมจริงๆด้วยนะโอ้ลำไส้ก็ใหญ่โตว้าวโถส้วมยักษ์ เหม็นๆชายเกิลนี่บอกดีกว่า
เชคก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปเลยพอเธอบอกว่าเหม็นนะเชคก็ว่าในนั้นต้องมีอึแน่ๆเลยนะ
ค่ะ ว่าแต่ ไม่มีอะไรแล้วนะงานก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวคนมาอีกทีเราค่อยมาตอนเย็นดีกว่าเนาะ
ใช่อันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วเราแต่งไว้ก่อนมันก็ดีกว่าเราแต่งไว้ก่อนมันก็ดีกว่านะ
ชายก็ถือส้วมเธอยังขยับได้อยู่เลยนะ
โอ้นั่นสิขยับได้แต่โถนะ
ว้าวชายเกิลเจ๋งดีแฮะ
มันหมุนแต่ตัวชักโครกแต่ว่าฉันน่ะไม่หมุนแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันเดินได้ไหนว่าเขาว่ามันเป็นแค่มาสคอตยังไงเล่า
ว้าวชายเกิลมันเพิ่มมานะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วนะเนี่ยโอ้ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
โอ้มีใครวางแผนอะไรไปหรือเปล่า
ชายเกิลอยู่ๆบันนี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย เธอเปลี่ยนโถส้วมแล้วเหรอ
มันเป็นเองนะ
โอ้บันนี่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว
ว้า
เธอมีผีขี่หัว
ฉันไม่กลัวหรอกโอ้ว่าแต่นู่นชายเกิล มันผลิต Skibidi ออกมาเต็มเลยนะ
Skibidi
ใช่ Skibidi ว้าวแล้วมันก็ดอกเด็กได้ด้วย
เย้ย
ว้าวมันอื้อออกมาทีละตัวเลย
เย้ยมันมีหัวหน้าใหญ่อยู่น่ะนี่มันเป็นบอส Skibidi toilet โอ้ไม่ใครจะไปคิดแล้วว่าวัน Toilet Day จะกลายเป็นแบบนี้ไปได้น่ะ
ฉันว่าที่มันจัดการพวกเราก็คือมันกลืนทุกคนลงไปในโถส้วมหลังจากนั้นมันก็อื้อออกมากลายเป็น Skibidi ป่วนเมือง
โอ้ไม่มันกินทุกคนไปหรอนี่นี่เป็นเศษซากอื้อของมันเหรอเนี่ย
จริงด้วยว้าวมันเข้ามาแล้ว
เย้ยเย้ยมันเห็นเรา
มันเห็นเรา
เย้ยเย้ยเย้ยมัน
มันเห็นเราว่า
เห็นเราแล้ว
บันนี่โดนจัดการ
โอ้เช็คก็โดนจัดการ
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฉันว่าต้องมีผู้อยู่ร่วมเบื้องหลังแน่นอน
เช็คก็ว่าต้องใช้แน่ๆ
<laughs> พวกเจ้าไม่รู้หรอกว่าใครอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ ฉันนี่เองแหละฮะด็อกเตอร์เนี่ย ว่าแต่ บันนี่หายไปไหนเนี่ย ช่างมันเถอะจัดการบันนี่กับชายเกิลได้ก็ดีเท่าไหร่แล้วว้าวอย่าเชื่อก็ไม่ดูเด้